สวัสดีครับพี่ช้าง แล้วก็ชาวมติชนทุกคน สี่สิบเจ็ด ปีเต็ม ในวันที่ เก้า มกราคมนี้ แล้วก็จะย่างเข้าปีที่ สี่สิบแปด มติชนเป็นสื่อที่ อยู่ควบคู่กับสังคมไทยมานานโดยเฉพาะการเมือง ผมก็ได้ พบและรู้จักกับทีมมติชนแทบทุกคน มาเป็นตลอดเวลา แต่ปีเข้าสู่ปีที่ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ปีจะเข้า สี่สิบแปด เนี่ย ผมว่าเป็นปีที่หนักมากของสื่อมวลชน ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและเทศ อันการปรับตัว เข้าสู่สังคมที่ การบริโภคข่าวสารที่เปลี่ยนไปและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยเป็นความท้าทายอย่างยิ่งของมติชน ผมก็ขอ ให้กำลังใจ และก็อวยพรให้ มติชน ยืนคู่สังคมไทยไปอีกนานแสนนาน ก็ขอให้ ผ่าน จุดเปลี่ยนแปลงหัวเลี้ยวหัวต่อเที่ยวนี้ได้อย่างราบรื่นขอแสดงความยินดีกับ ชาวมติชนทุกคนครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่ได้เป็นสื่อที่สำคัญของประเทศไทยต่อไปครับ
ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอและทำให้ฉันต้องผิดหวังอกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ แต่ต้องเจอเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำเธอยังไม่ยอมทักทาย ดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง
สวัสดีครับพชร พูลเจริญภักดี ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะครับ สืบสานรักษาต่อยอดนะฮะผมเองต้องขอบคุณนายกทักษิณนะฮะที่ ให้กำเนิดศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยนะฮะ และก็ขอฝากชีวิตชาวล่ามช้างชีวิตชาวต้นปูน กลางเมืองเชียงใหม่ไว้กับท่านด้วยนะฮะเพราะ เขาต่อสู้กับอิสราเอลเทาจีวเทาครับนายกทักษิณครับ ทีนี้ผมขึ้นต้น อี พี นี้ด้วยนายกทักษิณไปงานอวยพรไปงานวัน ไปงานครบรอบนะฮะไปงานครบรอบของมติชนของพี่ช้างขวัญชัยบุญปานนะครับ ก็แสดงว่ามติชน เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือมายาวนานและก็เชื่อถือได้ตลอดไปนะฮะอย่างนี้ครับท่านนายกทักษิณครับท่านนายกอิงครับ มติชนเขาพาดหัวว่า กลาโหมนำโด่ง โพลชี้อยากให้ประชาชนปรับครม.มากที่สุดครับ ก็คืออ่านจากข่าวมติชนของพี่ช้างเนี่ยนะฮะเขาเขาบอกว่า ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศอยากให้นายกอิงเนี่ยปรับครม.แล้วก็ปรับ รัฐมนตรีกลาโหมออกไปซะเอาคนที่ ที่อะไรก็ไม่รู้นะครับนายกทักษิณจะรู้แล้วกัน มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ อันนี้คือความจริงนะฮะเพราะว่า นายกทักษิณท่านพูดแล้วว่าท่านจะต้องเอามหาดไทย คืนมาเป็นของเพื่อไทยเพื่อเตรียมการเลือกตั้งครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขณะนี้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศรอ รอนะฮะรอ คือรอนะฮะรอปรับครม.แล้วรอปลดเกล้าครม.ให้พ้นและปลดเกล้าให้ ท่านใหม่มาเป็น รัฐมนตรีอ่ะอันนี้ก็พูดความจริงเลยนะฮะ ตั้งแต่เช้าก็มีข่าวตอบโต้ระหว่างเนี่ยดูจากข่าวเนี่ยอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดวรชัยเหมะ กับสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ก็ ก็เรียนมาตลอดว่า พรรคพรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาล พรรคอื่นๆเนี่ยก็แม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐก็โหวตเลือก นายกอิ๊งนะฮะ ในครั้งที่แล้วก็ ก็มีการปรับไปแล้วครม.อย่างที่เห็นนะฮะ แต่คราวนี้ผมก็เชื่อว่านายกอิ๊งก็ต้องปรับครม.ครับ ส่วนท่านใดจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็แล้วแต่นายกอิ๊งนะฮะเราเลือกสส สสก็มาเลือกนายกอิ๊งนะฮะ พร้อมอำนาจการบริหารประเทศก็ของเป็นของนายกอิ๊งแต่ว่า เนี่ยเสียงเขาเรียกร้องอย่างนี้ครับ ผมว่าท่านก็ ทีมงานท่านนายกอิ๊งเนี่ยเจน วาย ต้องอ่านแล้วว่า ประชาชนเรียกร้องให้ไม่ใช่ผมนะผม ประชาชนเหมือนกันแต่ว่าผมก็ เรียกร้องในใจเหมือนกันนะให้ปรับ ให้ปรับรัฐมนตรีกลาโหมสอดคล้องกับเสียงประชาชนส่วนใหญ่ที่ เนี่ยสื่อ ที่ท่านทักษิณ ไปกล่าวเนี่ยนะว่าพี่ช้างขวัญชัยบุญปานมติชนเนี่ยเป็นสื่อดีขณะนี้สื่อดีที่ชื่อมติชน เขาเสนอข่าวว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศให้ปรับกลาโหมออกไปครับ ครับวันนี้ก็คือความจริงความจริงที่ขณะนี้ คณะ ผู้แทนไทย เจ บี ซี อยู่ที่ เขมรนะผมไม่กล้าแต่ต้องไปพูดไปวิจารณ์เดี๋ยว มีใครบางคนไม่พอใจแล้วงามเลยนะฮะ งามหน้ามาหา ครับแต่ว่า สิ่งที่คนไทยรู้มาตลอดคือ ประเทศไทยของเราพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองปกป้องปฐพี จากสุโขทัยธานีจนถึงนะฮะแผ่นดินรัตนโกสินทร์ แผ่นดินราชวงศ์จักรี สถาปนาโดยพระหลวงรัชกาลที่หนึ่ง ปัจจุบันก็ แผ่นดินของสมเด็จพระพิชิตเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ซึ่งผมก็ติดข่าวติดตามข่าวมาตลอดว่า นายกทักษิณก็จะมา สนองงานแล้วก็ รักษาอาณาเขตประเทศไทยไว้นะฮะ ในฐานะเป็นคุณพ่อท่านนายกและเป็นประธานอาเซียนครับ แล้วผมกราบเรียนนายกอิงกราบเรียนท่านที่ปรึกษาประธานอาเซียนเลยว่า เรื่องเขมรเนี่ยอันวาสู้นายกทักษิณไม่ได้ครับ นายกทักษิณเนี่ยที่ผมเรียนมาแต่ต้นว่า ท่านมีความรู้เรื่องเขมร ดีกว่าคนอื่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ชาวสมุทรปราการบ้านผมเนี่ยครับ แต่ผมก็มีบ้านอยู่เชียงใหม่นะฮะคราวที่แล้วก็ไปเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ทีนี้ก็ต้อง กราบเรียนนายกอิงนายกทักษิณอย่างนี้นะว่าคนสมุทรปราการเขาให้ตรวจสอบว่า เอ๊ะมันมีนักการเมืองบางคนในสมุทรปราการหนีคดี ไปอยู่เขมรหอบเงินให้คุณเซนสร้างบ้านส่วนหนึ่ง แล้วก็เปิดบ่อนอยู่ที่ปอยเป็ดชื่ออะไรทำอะไรแล้วไอ้นักการเมืองคนนี้เป็นยังไงถึงมาเคลื่อนไหวใช้เขมรเคลื่อนไหวแซงชั่นการเลือกตั้งทุกระดับ ในสมุทรปราการครับอันนี้ก็ ฝาก ท่านนายกทักษิณช่วยตรวจสอบด้วยคนสมุทรปราการเขาหวาดกลัว แล้วก็ ต้องขอบคุณนะท่านนายกอิงนะฮะที่ให้ ทหารตัดสินใจหน้างานครับ ขอบคุณพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ท่านผู้บัญชาการทหารบก ขอบคุณแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลโทอมฤตบุญสุยา ขอบคุณแม่ทัพกุ้งนะฮะที่ ประกาศ จะ รักษาอธิปไตยไทยไว้นะฮะไม่ยอมเขมรครับ เพราะ เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงเขมรมัน มันเลวทรามจริงๆครับกับเรียนนายกอิง กับเรียนนายกทักษิณว่าคนไทยบ้านนอกอย่างผมเนี่ย อายุเกินหกสิบแล้วก็ ไปฟังนายกทักษิณพูดที่มอนเรศวรนะท่านนายกทักษิณคงจำได้นะฮะ ไปเปิดสำนักงานของท่านยิ่งพันธ์เนี่ยไทยรักไทยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อนายกทักษิณกลับมาเนี่ยเพื่อ จะ เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนด้วยแล้วก็มีนายกอิงด้วยนะฮะ คือต้องขอบคุณนายกทักษิณที่ท่านรังสรรค์นายกให้ประเทศไทยหลายท่านนะฮะ ท่านสมัครสุนทรเวชพรรคเดียวเลยประชากรไทยกับท่านยิ่งพันธ์นะฮะ ท่านสมัครเป็นหัวหน้าท่านยิ่งพันธ์เป็นเลขา เอามาท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์เห็นไหมครับ สามีของท่านเยาวภาเนี่ยท่านเยาวภาก็จะมีความคุ้นเคยกับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะ ไม่ใช่ผมพูดเองนะครับนายแพทย์คนหนึ่งซึ่งเป็นของแบงค์เนี่ยครับเขาบอกกับผมอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายเรื่องราวในประเทศไทยต้องขอบคุณนายกทักษิณนะฮะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผม จะต้อง นำข่าวของมติชนนะฮะมานำเรียนนายกอิงมานำเรียนนายกทักษิณว่ามติชนเขาเสนอข่าวอย่างนี้ครับเขาเสนอข่าวให้ท่านเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนายกอิงจะ พิจารณานะครับ ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศนี่ก็ผมว่าคนไทยก็ดูเอาเองแล้วกัน มันผมไม่รู้ว่าผมไม่กล้าแตะต้องฮะเพราะว่าเราเราเป็นคนธรรมดาไปไปแตะต้องนักการเมืองเดี๋ยวยุ่ง แต่เป็นความจริง ในวันนี้ในวันที่มีการ ประชุม เจ บี ซี ครับแต่ไม่เป็นไรฮะผมก็เชื่อมั่นนายกทักษิณว่า เมื่อนายกทักษิณนำเสนอแนวความคิดให้ท่านนายก แล้วท่านนายกอิงก็รับไว้พิจารณาแล้วผมก็เชื่อว่า ต้องมีการปรับ คณะรัฐมนตรี เป็นแน่แท้อันนี้เป็นความเชื่อของผมนะฮะ แต่ถ้าท่านหากปรับรัฐมนตรีเสร็จแล้วเนี่ย ท่านได้รัฐมนตรี มหาดไทยเป็นของเพื่อไทยเนี่ย ท่านก็ต้องให้รัฐมนตรีมหาดไทยไปเชียงปี ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับท่านนายกทักษิณครับ เพราะผมพูดกับทุกคนเลยบอกว่าเนี่ย เลือกนายกเทศมนตรีพรรคเพื่อไทยนครเชียงใหม่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆ ในนครเชียงใหม่จะหมดไปครับ คือ โรงแรมที่นายยาเกียยากีชาวอิสราเอลเนี่ยมันเปิดกลางเมืองเชียงใหม่เลย พื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะผมผมก็ ลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินไปเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกตั้งนายกนะนะฮะ ทีนี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ต้องขอบคุณนายกเองขอบคุณนายกยิ่งลักษณ์ด้วยนะฮะท่าน กรุณาโพสต์ ติ๊กต็อก ให้กำลังใจพี่น้องชาวเชียงใหม่กำลังใจ พี่น้องลำช้างต้นโปนเนี่ยซึ่งหอบพยานไปหาผู้กินกับผู้กินกับก็แสดงว่าไม่ใช่คนกินแต่กับนะฮะหอบพยานไปหานายอำเภอเมืองเชียงใหม่หอบพยานไปหาผู้ว่าเชียงใหม่หอบพยานไปให้กำลังใจนายกอิง ในการประชุมครม.สัญจรที่แม่ริมแล้วก็ยื่นหนังสือต่อนายกอิงโดยตรง ท่านก็บัญชาให้ผู้ว่าดำเนินการ ผู้ว่าก็ทำหนังสือประทับตาการลงชื่อนะฮะไปให้นายอำเภอเมืองครับ แต่จนบัดนี้ยังเงียบสงบไม่ไหวติงนะฮะไอ้คนที่ละเว้นเนี่ยช่วงนายกทักษิณไปดำหัวที่เชียงใหม่ ก็ไปรับนายกด้วยมีภาพเลยแต่มันกล้าละเว้นครับมันกล้าละเว้นนะฮะ ขนาดบัญชาการนายกอิงเนี่ย ท่านนายกทักษิณเป็นคนเชียงใหม่เนี่ย ให้ผมทำไงดีครับแล้วก็ไม่รู้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ท่านนายกทักษิณกับนายกอิงกันแล้วกันนะครับ วันนี้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณที่สุดท่านผู้บัญชาการทหารบกนะฮะท่านผู้บัญชาการ เหล่าทัพทุกเหล่าทัพ ที่มอบอำนาจให้กองทัพบก operation และผมกราบเรียนท่านนายกอิงอย่างนี้ครับ กราบเรียนนายกทักษิณอย่างนี้ครับก็เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ให้ผู้บัญชาการทหารบกประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศเก้าสิบวันครับ เก้าสิบวันฮะกวาดล้างเขมรกวาดล้างว้าแดงชะเวโกโก แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นายกอิงจะเห็นว่าหลัง การมาของหลิวจงอี้ มีการจับอาวุธสงครามที่เชียงใหม่ครับเห็นไหมฮะ แล้วผมเนี่ยเชื่อมั่นนายกทักษิณที่สุดเพราะอะไรครับ ผมว่าชนชนกลุ่มน้อยของพม่าเนี่ยเชื่อฟังนายกทักษิณ สอง สมัยนายกทักษิณ เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ เรื่องที่ร้องเรียนไปท่านรับด้วยตัวเอง ผมร้องเรียนไปเนี่ย นายกทักษิณมีชั้นความลับครับ คนรับเรื่องการปลอมบัตรสวมบัตรแล้วก็เรื่องการฆ่านายกเพื่อนผมเนี่ยชื่อ พลเอกชัยศึกเกตทัศน์ครับ ก็ขอบคุณท่านนายกทักษิณ ขอบคุณพลเอกชัยศึก เกตทัศน์ ขอบคุณดร.ป๋องพีรพลเดชสาวิทนะฮะอันนี้คือความจริงที่สุด ความจริง แล้วก็ผมขอบคุณนายกทักษิณอีกเห็นไหมฮะ นายกทักษิณเนี่ยถ้ามีวิชั่น ในสมัยท่านเนี่ยมีผู้บัญชาการทหารบกนามสกุลเดียวกับท่านด้วย แต่เพื่อประโยชน์ของชาติท่านก็เปลี่ยนเห็นไหมฮะให้ ให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ที่นามสกุลเดียวกับท่านขึ้นไปเป็นผบ.สูงสุดซะ แล้วเอาท่านป้อมเนี่ย เหล่าลาบนะฮะ ท่านผบ.ทบ.ที่ นามสกุลเดียวกับท่านเนี่ยเหล่าช่าง ท่านก็ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเหล่าลาบเป็นผู้บัญชาการทหารบกครับ อันนี้คือความแหลมคมของนายกทักษิณในการต่อสู้กับเขมรเพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยท่าน มาจากพลสองบูรพาพยัคฆ์นะฮะผบ.คนปัจจุบันก็คือผบ.เบนเนี่ยนะฮะผบ.กองกำลัง บูรพาเนี่ย ฐานเสือพระพันปีหลวงนะฮะฐานเสือสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ครับก็วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นายกอิงนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ปรึกษาประธานอาเซียนนะฮะที่ จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีตามที่ปรากฏต่อสื่อเพราะว่า นายกทักษิณเนี่ย พูดจริงทำจริงนะฮะนายกทักษิณเคยเป็นนายก ท่านก็เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ปัจจุบันก็จะเห็นเพื่อนท่านเห็นไหมฮะ พี่ตุ๊เนี่ยพี่ตุ๊ พลโทตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ ครับผู้การกองปราบสมัยที่เพื่อนรักผมถูกฆ่าตาย ครับ เอามีเตรียมทหารสิบสี่เพื่อนพี่โดงอีก อดีตปลัดกระทรวงหลายท่านเพราะฉะนั้นมือทำงานของนายกทักษิณ มากมายนะฮะ ขณะสมัยที่ท่านเป็นนายกเนี่ย พลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยยังมาเป็นรองนายกก็แสดงว่าทุกท่านเนี่ยเชื่อมั่นนายกทักษิณครับ ครับวันนี้ก็ พูดอีกครั้งแล้วกันขอเป็นตัวแทนคนไทยของประเทศเนี่ย นำข่าวที่มติชนเขาลงนำเสนอท่านสองก็ ขอให้นายกอิงมอบหมายให้ผบ.ทบ.ประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศนะฮะ เก้าสิบวันพอครับ แนวแทแนวชายแดนเขมรเนี่ยเอา เอาเก้าเดือนก็คือสองร้อยเจ็ดสิบวันเพราะว่า ผมดูแล้วผลประโยชน์ปอยเป็ดนี่ เงินเทาเงินบ่อนมาแซงชั่น สมุทรปราการ บ้านผมและประเทศไทยบางจังหวัดนะฮะมัน มันแย่จริงครับเพราะว่ามัน มันเลวร้ายอ่ะแล้วผมไม่รู้กันว่าเรื่องนี้เป็นยังไงก็ต้องต้องพึ่งท่านนายกอิง และพึ่งท่านนายกทักษิณเนี่ยนะฮะ เพราะท่านเป็น บุคลากรผู้ทรงคุณค่านะฮะที่เป็นท่านเดียวที่จะต่อกรกับเขมรได้อันวา เรียนนายกทักษิณเลยอันวาไม่มีน้ำยาครับอันวาไม่มีน้ำยาฮะ อันวาจะช่วยได้คือภาคใต้ และภาคใต้เนี่ย ผมชื่นชมนายกทักษิณในการ ในการปราบปรามยาเสพติด และหลากหลายเรื่องราวครับนายกทักษิณครับท่านนายกอิงครับอย่ายอมนะฮะอย่าให้เขมรนั้นเข้ามาแย่งแผ่นดินไทยแม้หนึ่งตารางเซนติเมตรครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะฮะขอเป็นกำลังใจให้นายกอิงปรับครม.ขอเป็นกำลังใจให้นายกทักษิณ กระซิบข้างหูเนี่ย คนไทยที่เป็นผู้แทนไปเจรจาเรื่อง เจ บี ซี ชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่ามัน ผมก็ฟังจากวีระสมความคิดนะครับ ข่าวปรากฏ ความปรากฏนะฮะครับ วันนี้ก็ วันเบาๆพวกนี้ก็อยากจะฟังข่าวการปรับครม.วันอาทิตย์วันจันทร์ วันอังคารท่านนายกอิงนำครม.ใหม่เข้าเฝ้า ก็ จะได้ เดินหน้าประเทศไทยแล้วก็ ถ้าท่านนายกทักษิณจำได้เนี่ย ท่านนายกทักษิณก็ไปเปิด สำนักงานไทยรักไทยนะ ตรงหัวมุมอ่ะ ของท่านยิงพันแมสซิการเนี่ยนะฮะแล้วก็ท่านก็ไปที่ มอนเรียนสวนมอนเรสวนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนพิโลกเนี่ยนะโดยเฉพาะศรีพิลมพรหมพิรามสนามชัยหางไหลมาต้องคลองแคนสสชื่อนพพลเหลืองทองนารานะคนพรหมพิรามไม่เคยนอกใจพรรคเพื่อไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายกอิงครับชาวพิษโลกเขารอต้อนรับท่าน แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย นายกทักษิณถามนายกปูได้เลยนะเวทีแรกที่นายกนายกปูเปิด ที่วัดสุนทรประดิษฐ์บางระกำครับ จึงเป็นที่มาของบางระกำโมเดลครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนบ้านนอกนะฮะลุงเอกบางหลงคนบ้านนอกครับแต่พูด จากหัวใจพูดจากใจนะฮะผมเองเนี่ย ติดตามนายกทักษิณมาแต่ต้นตั้งแต่ก่อนตั้งพรรคไทยรักไทยนะฮะ ตั้งพรรคไทยรักไทยก็เป็นสมาชิก คนรับรองก็ท่านสุรพันธ์ชินวัตรตอนนั้นท่านแข็งแรงนะฮะ ท่านนายกทักษิณจำได้ตรงข้ามชินวัตรไหมไทยก็ในบ้าน พี่ตุ้ยพี่ต่อยนะฮะเนี่ยบ้านท่านสุรพันธ์ ครับก็คือเรื่องราวที่ผมพูดก็หมายถึง จากราก หญ้าสู่รากแก้วครับ วันนี้ รากแก้วเขาฝากเรียนนายกอิง ฝากเรียนนายกทักษิณว่า เขาพระวิหารเป็นของไทยครับ ฝากนายกอิง ฝากนายกทักษิณ ทวงคืนเขาพระวิหารให้เป็นของไทยครับขอบคุณครับ
The battle's already been won. I'm sold out. I'm no longer living just for myself. Running after Jesus with my whole heart. And now I'm ready to shout, I am sold out. I'm sold out. With every single step that I take now, with every drop.
มั่นใจใช่ไหมคะว่าเราจะยังอยู่กระทรวงมหาดไทย
มั่นใจครับ
แล้วถ้าไม่ได้จริงเนี่ยพร้อมที่จะไปเป็นฝ่ายค้านไหมคะ
พร้อมครับ นี่นี่รบรบกับ ศัตรูก่อนอย่ามารบกันเอง ถ้าเราหันมารบกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง อืม
มีกระแสข่าวว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเลื่อนการประชุมครม.สัญจรออกไปนะครับที่พิษณุโลก
พิษณุโลก ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย แล้วเห็นมีรายงานข่าวว่าจะมีการเชิญหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคภูมิใจไทยหารือพรรคเดียว
ค่ะ
หารือพรรคเดียว คงจะเกี่ยวข้องกับกรณีการทวงคืนกระทรวงมหาดไทยกลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ประการใด การเมืองมันร้อนแรงก็เพราะเมื่อวานนี้ที่อุบลนี่แหละ คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พูดถึงประเด็น เกี่ยวกับกรณีนายก ถามเนี่ยส่งสัญญาณปรับครม.ที่คุณอนุทินหรือยัง ก็ยังยืนยันว่าไม่มี เป็นไปได้ไหมที่จะปรับก่อนโดยไม่แจ้ง ไม่มี ถามว่ามั่นใจหรือไม่ยังจะได้นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณอนุทินตอบนักข่าวเขียนมาว่าด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่ามั่นใจ
อืม
ถามอีกถ้าไม่ได้จริงๆพร้อมจะเป็นฝ่ายค้านไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ แล้วก็มาทิ้งท้ายเหมือนลดกระแสสักหน่อยว่าให้รบกับศัตรูกันก่อน
อย่าเพิ่งมารบกันเองถ้าเรามารบกันเองจะร้องเพลงชาติให้ใครฟัง
ไม่มีครับ
มีมีทางเป็นไปได้ไหมว่านายกจะไม่แจ้งแล้วหักแจ้งไม่ทราบ
ไม่มีครับ ไม่มีครับครับ
ยังมั่นใจใช่ไหมคะว่าเราจะยังคงอยู่กระทรวงมหาดไทย
มั่นใจครับ
แล้วถ้าไม่ได้จริงเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านไหมคะ
พร้อมครับ
นอกนอกนอกจากได้
นี่นี่รบรบกับ ศัตรูก่อนอย่ามารบกันเอง ถ้าเราหันมารบกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง อืม
นี่ นี่ใหญ่เลย ถ้าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่า ถ้า อะไรนะ
ถูกปรับเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยออกไปพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
พร้อมครับ
ค่ะ
พร้อมครับนี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งก็น่าสนใจภูมิใจไทยข้อที่หนึ่ง พร้อมเป็นฝ่ายค้าน กระทรวงมหาดไทยไม่ได้
ถ้าไม่ได้มหาดไทยพร้อมเป็นฝ่ายค้านเลย
สองขณะนี้ มีปฏิบัติการไปขึ้นเวทีแล้ว
ค่ะ
และเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวเอาไม่ใช่ ผู้ที่จะมาร่วมอุดมการณ์กับภูมิใจไทย
ใช่อยากเด่นอยากเป็นเทวดา เสื้อและผ้าเราก็แต่งเหมือนใครๆเราซื้อในตลาดขายของเก่าๆไอ้ตัวเราก็เท่านี้ ใช่อยากเด่นเป็นผู้นำหรือตามยอมรับในความเท่ากัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ